อนิเมะนาหนีภารกิจหูแมวของอิทาจิโอ้โหน่ารักจัด ย้อนกลับไปที่เนื้อเรื่องอิทาจิ Past Story หลังจากที่อิทาจิเนี่ยกำลังจูจีนะครับผมกับอิซูมิเนี่ยก็มีภารกิจเข้ามา ซึ่งภารกิจที่ว่าเนี่ยก็คือตามหาแมวนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่แมวธรรมดาก็คือเป็นแมวนินจา แล้วก่อนทำภารกิจเนี่ยก็ต้องมี prop ด้วยนะครับผมก็คือหูแมว คือแบบใส่แล้วมันจะทำให้แบบคุยกับแมวได้หรือว่าแบบกลมกลืนกับเหล่าเหมียวเหมียวนะแต่ทว่าในทีมอิทาจิเนี่ยมันก็มีปมบางอย่างอยู่นะครับผมก็คือเทนมะพ่อของเขาเนี่ยป่วยนะครับผมซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อตระกูลได้ แล้วหนวดแมวนินจาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบทำยานะครับแต่ว่าการไปเอาหนวดแมวมาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่นอกเหนือภารกิจ แต่ก็นั่นแหละนะครับผมเป็นภารกิจที่น่ารักมากๆนะครับผมอย่างเทนมะนี่ก็โอ้โหนารูโตะสองปะเนี่ยส่วนชิโนโกะจังเนี่ยก็โอ้โหเรียกว่าแพ้แมวนะผมเป็นทาสแมวสุดๆด้วยเหตุนี้เองอิทาจิก็เลยต้องแบกภารกิจนี้สุดๆนะครับ <laughs> สุดท้ายก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับผมแล้วก็แอบตัดหนวดแมวนินจาเนี่ยเอาไปให้กับเทนมะด้วยทำตัวเหมือนจะเย็นชาแต่ว่าน่ารักมากๆ แต่ห้ามเอาไปทำในชีวิตจริงนะ